สวัสดีค่ะ ช่องจีรัชญ์ณา tarot เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขา กำลังนะคะจะให้คุณเห็นอะไรในเร็วๆนี้นะคะอ่ะบารมีตัวคุณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาจะทำให้คุณรู้ให้คุณเห็นเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เปิดดวงให้กับคนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ เปิดไพ่ไปพร้อมกันนะคะสับสดๆใหม่ๆนะคะอ่ะ อุ้ย The Sun ว้าว คุณ <laughs> น้อมรับพลังงานดีๆได้เลยค่ะนะพลังงานบารมีในตัวคุณอะนะได้ไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับทั้ง 78 ใบ คือไพ่อันเนี้ยถ้าใครได้คือแบบว่าต้องน้อมรับพลังงานไว้เลยนะคะ คือดีสุดๆ คือว้าวสุดๆ คือเป็นพลังงานดีนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับคือโชคดีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ คุณจะกำลังจะมีชื่อเสียงนะ คุณจะกำลังจะมีเงินทอง คุณกำลังจะถูกยอมรับจากคนรอบข้างและสังคมนะคะ คุณจะ เป็นที่ยอมรับนะไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่หน้าที่อะไรนะคะรับผิดชอบในเรื่องอะไรทำการงานอะไรทำธุรกิจอะไรนะคะ คุณจะถูกยอมรับ คุณจะมีชื่อเสียง นะคะ ชีวิตคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ และคุณกำลังจะถือกำเนิดใหม่นะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆนะคะ เห็น The Sun ไหมแสงพระอาทิตย์นะคะ นะ คุณกำลังจะมีชื่อเสียงและมีเงินทองนะคะโห โอกาสและข่าวดีกำลังจะมาและเงินทองนะ เงินทองก้อนโตก้อนใหญ่คือแบบไพ่ The Sun คือหน้าที่การงานความรักนะก็ดีนะคะ แล้วก็ คนรอบข้างก็ดีโอกาสใหม่ๆนะโห คือทุกสิ่งทุกอย่างอะคุณนะคุณกำลังจะได้รับการโชคดีและคุณกำลังจะนะคะ ได้ รับโอกาสดีๆจากตัวคุณนะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ใจบุญไหมชอบช่วยเหลือชอบให้ทานชอบทำบุญเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือชอบเมตตานะคะคุณกำลังนะคะบุญกุศลที่คุณได้ทำทานบุญบารมีที่คุณได้ทำนะคะจะทำให้คุณนะคะถือกำเนิดตัวตนเกิดใหม่นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและเขาจะให้คุณรู้ในเรื่องอะไรว้าวเขาจะให้คุณรู้ในเรื่อง ตอนนี้ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะหรือว่าใครที่กำลังจะวางแผนหรือทำอะไรไม่ดีลับหลังคุณนะคะคุณกำลังจะได้รู้นะคะ มันจะมีนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะที่แบบว่าเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรหรือเข้ามาแบบว่าหวังดีกับคุณแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะแบบอาบยาพิษกับคุณก็ได้นะคะคุณกำลังจะนะคะได้รู้เรื่องราวนะคะในสิ่งที่ผู้คนที่ไม่หวังดีที่วางแผนที่กำลังกระทำคุณนะคะหรือบางคนอาจจะแบบว่ากระทำไม่ดีลับหลังคุณให้คุณมีการเสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะ ให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงดูคนนี้สิหน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์เจ้าการมากเลยนะคะคุณจะได้รู้ว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณเพราะคุณเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่แบบรู้และเป็นคนที่ระวังตัวเองเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะโอ้นะยิ่งถ้าใครแบบว่าทำบุญบ่อยๆอะไรบ่อยๆนะคุณจะได้แบบเห็นอะไรแบบว่าที่มันกระจ่างแจ้งได้เร็วมากเลยนะคะ มันมาจากในเรื่องคนที่วางแผนอาจจะแบบว่าในเรื่องคนที่กำลังอาจจะแบบทำอะไรลับหลังหรือว่าดิวอะไรลับหลังหรือว่า ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานคุณนะคะ คุณอาจจะแบบว่าไปรับไปรู้นะ จากผู้คนรอบข้างที่เขาอาจจะมาบอกคุณนะคะเนาะประมาณนี้จะมีคนนะคะ คนที่เข้ามาบอกคุณคนที่แบบว่าเป็นอัศวินถือไม้ขาวมาเป็นถือถ้วยนะคะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยคุณนะคะจากคนที่แบบว่าคิดที่จะวางแผนทำอะไรไม่ดีลับหลังนะเขาอาจจะแบบดิวหรืออาจจะมีการแบบ แย่งในเรื่อง การงานหน้าที่การงานคุณแล้วก็อาจจะทำอะไรลับๆให้คุณแบบว่ามีการเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าอาจจะเป็นที่ถูกครหาไม่ได้ถูกยอมรับอะไรประมาณนี้นะแต่มองว่าเขาจะทำอะไรตัวคุณได้ไหมเขาจะทำอะไรตัวคุณไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่นะเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความมั่นคงและเป็นคนที่มองการไกลรู้ทันคนและเป็นคนที่มีฝีมือค่ะไม่ว่าเขาจะแย่งผลงานคุณหรือว่าไม่ว่าเขาจะเอาคุณไปพูดเสียหายหรือทำอะไรลับหลังคุณเนี่ยแย่งลูกค้าคุณแย่งเครดิตคุณนะคะทำให้คุณแบบว่า เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะหรือว่าก๊อปผลงานก๊อปปี้ผลงานคุณไปแต่ยังไงนะคะถึงเขาจะก๊อปปี้ตัวตนคุณก๊อปปี้ผลงานคุณหรือว่าเอาอะไร เอาชื่อเสียงของคุณนะคะอาจจะเอาไปแอบอ้างอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าเอาผลงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำในเรื่องผลงานอะไรโปรเจกต์ในเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะรับราชการก็ได้หรือว่ากำลังจะแบบว่ามีการทำผลงานที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ได้หรือว่าจะทำ ผลงาน ทุกๆที่ทำงานก็ได้ คนอาจจะทำงานแบบวิสาหกิจหรือเอกชนหรืออะไรก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจค้าขายอะไรก็แล้วแต่เขาแบบว่ากำลังจะแบบบัฟเอาลูกค้าเอาผลงานคุณนะคะแล้วก็เอาแบบว่าเอาชื่อเสียงที่คุณมีอาจจะแบบว่าเอาไปแอบอ้างได้หรืออยากจะเป็นตัวตนของคุณแต่มองว่าถึงเขาจะเอาผลงานคุณไปบัฟหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่มองว่ายังไงยังไงอะคะเขาก็ไม่สามารถเลียนแบบคุณได้ฝีมือหรือผลงานของคุณนะคะมันเป็นที่ประจักษ์มันเป็นที่ยอมรับยังไงทุกคนนะคะเขาจะรู้หรือว่าอาจจะมีคนนะคะเข้ามาแบบมาบอกคุณนะคะเพราะว่ามีคนขี่ม้าขาวเพราะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเขาอาจจะมาบอกว่าเนี่ยคนคนนี้นะ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้นะฉันเห็นนะในช่องทางออนไลน์หรือโซเชียลหรือว่า หรือถ้าไม่ใช่ช่องทางออนไลน์โซเชียลก็แล้วแต่นะคะเอาแบบว่าแอบอ้างว่าเนี่ยนะถ้าคุณทำธุรกิจอะไรเนี่ยเขาก็แอบอ้างชื่อคุณนะว่าเป็นร้านคุณเป็นธุรกิจ แอบอ้างเอาไปเป็นธุรกิจเขานะหรือว่าเอาคุณอะไปแขวนไว้กับที่ใดที่หนึ่งแล้วก็เอาคุณไปประจานหรือ ทำบัฟเครดิตคุณนะคะทุกช่องทางหรือบางคนอาจจะขโมยผลงานเพื่อที่จะมีการแบบแย่งผลงานกันที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่มองว่าตัวคุณนะคะ นะถึงเขาจะบัฟผลงานคุณหรือว่าเขาจะเอาผลงานคุณไปก๊อปปี้แต่เวลาแบบลูกค้าค่ะเขาได้เห็น ในเรื่องศักยภาพอะค่ะทุกคนนะคะศักยภาพหรือฝีมืออะค่ะมันจะไม่เหมือนกันมันจะสะท้อน ในเรื่องแบบฝีมือเพราะว่าเวลาเขาเอา แอบเอาผลงานคุณเอาชื่อเสียงคุณนะคะ ไปทำนะคะ ในเรื่องดิวกันดิวในเรื่องการเงินธุรกิจลับๆอะไรก็แล้วแต่พอเขาไปทำแล้วฝีมือมันไม่ได้บางคนอาจจะทำงานด้านศิลปะบางคนอาจจะทำอาชีพที่เป็นช่างอะค่ะช่างที่ใช้ฝีมือนะคะบางคนอาจจะเป็นช่างแกะทรงแกะเสื้อผ้าอะไรก็ได้หรือบางคนอาจจะทำในเรื่องแบบงานปั้นไหมหรือบางคนอาจจะเป็นงานวาดหรือว่างานหัตถศิลป์อะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะทำในธุรกิจต่างๆหรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบรนด์ของกินก็ได้แต่ว่าในเรื่องเวลาเขาอาจจะได้ริมรสแบบชิมหรือเงี้ยมันไม่ใช่ฝีมือคุณนะคะเพราะทุกคนนะเขาจะรู้ว่าในเรื่องรสมือคุณในเรื่องฝีมือคุณอันนี้คือมันไม่ใช่คุณแน่นะคะแล้วคนผู้นั้นนะคะเขาก็จะถูกประนามนะคะจากสิ่งที่เขาทำนะคะเขาจะแบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันจะสะท้อนจิตใต้สำนึกเขานะคะตัวคุณนะคะนั่งอยู่สวยๆเลยค่ะนั่งอยู่บัลลังก์นะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าแบบว่าถ้าเขาแย่งลูกค้าคุณยังไงยังไงลูกค้าคุณก็จะกลับมาหาคุณเพราะว่าตัวคุณนะคะเวลาเขาแบบได้ใช้บริการคุณนะ เขาเหมือนมีความคุ้มค่าเกินเบอร์เกินเงินที่เขาจ้างหรือบางคนนะคะเขาอาจจะเอาผลงานคุณไปก๊อปปี้อะไรก็แล้วแต่แต่ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่า original อะค่ะมันก็คือมันไม่เหมือนคุณอะพูดอย่างนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความธรรมชาติสดใสร่าเริงนะเป็นที่รักของผู้คนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ fake อะค่ะคุณก็จะเป็นคนที่อัธยาศัย แล้วก็เป็นคนที่ มีนิสัยน่ารักมีนิสัยใจบุญนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบอบอ้อมอารีเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นตรงนี้ค่ะจึงทำให้ยังไงก็แล้วแต่นะคะเขาไม่สามารถขโมยหรือ ก๊อปปี้ผลงานคุณได้นะคะคุณกำลังจะได้รู้นะคะใครที่แบบขโมยโอกาสคุณขโมยผลงานคุณนะ ขโมยลูกค้าของคุณไปแบบลับๆอ่ะคุณจะได้รู้นะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้แหละค่ะน้อมรับพลังงานดีๆน้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ